พาไปดูการประกวดของใหญ่ๆยักษ์ๆกันบ้างนะคะ
อะไรครับยักษ์ยักษ์
มะม่วงยักษ์ค่ะ
โอ้คนคนกินไม่ได้นะเนี่ยคนกินไม่ได้
บ้านเราก็มีนะ มะม่วง <laughs> หมายถึงมันลูกใหญ่ลูกยักษ์นะคะไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเขาจัดงานวันมะม่วงเชียงใหม่นะคะซึ่งจัดโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่ที่ลานหน้าศูนย์ราชการโอ้โห
ต้องให้ยักษ์กินนะ เอ อ
เท่าไหร่เท่าไหร่ อุ้ยลูกนี้ หนึ่งจุดเก้าสาม ก็คือหนึ่งกิโลกับอีก
เกือบสองโลนะ
เก้าขีดกว่าๆเกือบสองกิโล
อุ้ยมะม่วงอะไรเกือบสองกิโล
ลูกเดียวนะคะไม่น่าเชื่อนะคะมีคนส่งเข้ามาประกวดสามสิบกว่าลูกด้วยกันโดยการชั่งค่ะใครขนาดใหญ่มากที่สุดนั่นแหละคือผู้ชนะอันนี้
เออ
หนึ่งจุดเจ็ดเก้า โอ้ยังแพ้ยังแพ้นะ
อื ม อุ้ยแต่ลูกสวยมากเลยเนาะ
ยังแพ้นะอ่า
สีสวยๆเนาะ
เดี๋ยวเราจะดูการชั่งไปเรื่อยๆเพราะว่ามันต้องมีคนที่ชนะค่ะ
อืม
ลูกนี้โอ้ยอันนี้เท่าไหร่คะ อ่า อ๋อ อ่านี่บังเนาะแถบบัง
อันนี้เขาบอกว่าเป็นพันธุ์โชคไพบูลย์ใช่ไหม
แต่ไม่รู้ลูกไหนเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดู
มะม่วงใหญ่
โอ้สามจุดหนึ่งเจ็ด
เออ นี่ละมั้ง
สามจุดหนึ่งเจ็ดน่าจะลูกนี้นะโชคไพบูลย์น้ำหนัก
โชคไพบูลย์
สามจุดหนึ่งแปด อ่ะให้อีกหนึ่ง
เอ อ
สามจุดหนึ่งแปด ชนะไปเลยค่ะอันดับหนึ่ง
อื
ทำลายสถิติของปีที่ผ่านมานะคะ
ม
และที่สร้างความตื่นตาตื่นใจได้ไม่แพ้กันก็คือการประกวดมะม่วงแปลกค่ะคุณกำภูดูสิคะ
เออ
มะม่วงแปลก อันดับหนึ่งเป็นมะม่วงที่มีเนื้อเยื่อยื่นออกมาคล้ายๆกับงวงช้างเป็นงวงช้าง
เหมือนมีเขาควายเนาะ เอออ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ อ่าบางลูกก็เหมือนก้นสาว
เออ เออ
บางลูกก็คล้ายกับยายก้นยายว่างั้นนะโอ้ก้นยายกับก้นสาวต่างกันยังไงเออ
อืม เออก็ช่างอุปมาเนาะโอ้ย
<laughs> เคยเคยเห็นบ้างคะ
มันต่างกันยังไงล่ะครับ
นั่นนะสิคะ
อืม
เออเดี๋ยวไปดูรางวัลที่หนึ่งนะเขาบอกว่าเป็นมะม่วงที่คล้ายกับงวงช้างนะคะแล้วก็นี่นี่นี่รางวัลที่หนึ่ง
เออ
เป็นงวงช้างออกมานะคะ
เออแปลกดีฮะ
อันนี้แปลก ส่วนรางวัลที่สอง
มะม่วงอะไรมะม่วงแรดหรือเปล่า
มะม่วงแฝด อ่าเขาไม่ได้บอกสายพันธุ์มาค่ะพี่กำภู
นะ ไม่บอกสายพันธุ์เนาะอ๋อนี่ไงที่เขาบอกว่าเหมือนก้นสาว
ค่ะ ก้นสาว
เออมันใช่ไหมฮะ
เป็นอย่างนี้นี่เองก้นสาวอันดับสอง
เหมือนจมูกไหม
เหมือนชมพู่ไหม
เออ
หรือยังไง
เออ
อ่าอ่า
ก็ก็เหมือนเหมือนก้นอยู่นะ
ฮะ
เหมือนก้นอยู่นะ
นะ
เออ
ก้นสาวหรือก้นยาย
ไม่รู้
<laughs> เขา
แต่ว่ามันก็เหมือนน่ะเออ
แต่มันเป็นมะม่วงแฝดค่ะส่วนนี้เป็นก้นยายค่ะ
อ๋อต่างกันยังไง
<laughs> ก้นยายค่ะ
เออ เออสองอันนี้มะม่วงแฝด
ใช่เป็นมะม่วงแฝดที่คล้ายกับก้นยายได้อันดับสามไปแหมถ้าตึงกว่านี้หน่อยนะ
อืม เอ อ โอ้ยช่าง
ได้ได้อันดับสองเลยนะ
ช่างอุปมาอุปไมยเหลือเกิน
ค่ะ แต่ก็มีอีกหลายๆลูกที่แปลกแต่ก็ไม่ได้รางวัลเนาะเขามีแค่หนึ่ง สอง สามนะคะก็ถือว่าเป็นของแปลกในบ้านเรานี่รางวัลที่หนึ่งอ่ะไปฟังดูนะคะคณะกรรมการค่ะ
ครับ
ก็น่าจะเป็นเพลงแนวลักกี้เนาะ
เนื้อเยื่อที่ ที่ยื่นออกมาคล้ายงวงเนี่ยค่ะก็คือมัน
ถ้าฟังฟังบราซิลก็จะเป็น แนวลักกี้แล้วว่าจะเรียนเชิญมาวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวก็เห็นสักกรรมก็จะอัน
มันเป็นลักษณะที่ว่า มันจะพบได้ พบได้น้อย
ก็จะเอิ้นมาว่ามาดูเวทีก่อนเนาะเวทีมันจะเต้นได้ก่อหามัน
พบได้ไม่บ่อย มันเหมือนเตื้อ
อันที่สองครับเหมือนรูปอะไรครับ
จะร้องเพลงได้หาแล้วมันใช้อย่างไปพ่องเนาะ
อันที่สองนี่ก็
และเห็นมีอย่างคนหนึ่งน้องแม็กนะครับน้องแม็กเป็นคนบ้านเฮาเนาะก็จะเป็นการแสดงโชว์กายกรรมกลางอากาศมาว่าจะได้ก่อนต้องมาดูเวทีก่อนนะครับ
การแบ่ง การแบ่งเซลล์ของมันอ่ะค่อนข้างเอ่อ ค่อนข้างเท่าๆกันเหมือนเป็นแฝดอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ขอบคุณจะนั่งขอบคุณงาน
ก็เกิดขึ้นได้ยากเหมือนกัน
วันมะม่วงเนาะ
จังหวัดเชียงใหม่มีพื้นที่ปลูกมะม่วงที่มันให้ผลแล้วเนี่ยนะครับ ประมาณ หกหมื่น เกือบ เจ็ดหมื่น ไร่นะครับ ใน หกหมื่น เกือบ เจ็ดหมื่น ไร่เนี่ยถ้าเฉลี่ยไร่ละหนึ่งตัน เราก็จะมี ผลผลิตมะม่วงรวมทั้งสิ้นประมาณสัก หกหมื่นแปดพัน ตันนะครับ ที่เก็บข้อมูลจากเครือข่ายชาวสวนมะม่วงที่ทำการค้าการส่งออกเนี่ยก็จะมีส่งออกประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน ตัน นะครับ รวมเป็นมูลค่าก็ประมาณ สามร้อย ล้านถึง หกร้อย ล้านบาทต่อปี
อืม คิดดูนะบ้านเราเนี่ยปลูกมะม่วงนะเป็นพันๆสายพันธุ์เนี่ยน่าจะเป็นหลากหลายร้อยสามสี่ร้อยสายพันธุ์น่ะ
อืม ครับ อ่า ครับ
ชื่อแปลกๆก็มีนะยายนู่นตานั่น
อืม อืม
เยอะแยะไปหมดแล้วแต่ใครเป็นคนค้นเจอหรือว่าพัฒนาได้
เพราะว่าเป็นมะม่วงพื้นที่ก็เยอะนะครับมีการพัฒนาสายพันธุ์
เออ แล้วส่งออก
และมะม่วงก็เป็นผลไม้ที่สามารถแปรรูปได้มากมายท่านผู้ชมครับ
เช่น
กินสดเอ่ยถ้ากินสดไม่ได้ข้าวเหนียวมะม่วงเอ่ยข้าวเหนียวมะม่วงไม่ได้ก็ทำมะม่วงกวนเอ่ยทำมะม่วงกวนไม่ได้โอ้ยสารพัดสรุปว่ามะม่วงดงมะม่วงดอง
อืม กินสุก อืม อืม อืม
มะม่วงกินสดทำน้ำจิ้มทำเกลือพริกเกลือ
อืมอืม
คือกลายเป็นพืชเศรษฐกิจนะ
ใช่ค่ะ
พืชเศรษฐกิจที่ดีขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถไปแปรรูปเขาได้หรือเปล่าสมัยก่อนนะแม้แต่มะม่วงอะไรนะลูกเล็กๆทางใต้อะ
อืม มะ
มะม่วงเบา
อ่า
สมัยก่อนนี่ไม่รู้จะทำอะไรนะ
ค่ะ
ปล่อยหล่นทิ้งนะสมัยปัจจุบันนี้มะม่วงเบาเป็นไงครับราคาไม่เคยต่ำกว่าโลละร้อยเลย
เออ แพง ใช่
เออปลูกมะม่วงนี่ดีนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่ดีเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะ